เก็บพอแล้วเนาะพี่น้องเต็มกระคุเลย ผักกาดก็งามบ่ดิพี่น้องเอ้ย โอ้ ทั้งเทิงแล้วมันสิงามแน่พี่น้องเพราะว่าปลูกใส่อันนี้เนาะ มันงาม ใส่ฝุ่นใส่หยังก็ง่ายพี่น้องเอ้ย นี่เลย ใบบักไงบักไงมันสิเก็บไปคั้นส้มพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้รดน้ำมันมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย มันได้อยากเหี่ยว ไปคั้นส้ม พี่น้องเอ้ย สบายดีกับทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนพี่น้อง กับบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาถอนเอาผักกาดเนาะพี่น้องไปคั้นส้มนี่แหละพี่น้องผักกาดทางล่างนี่เนาะ ผักกาดหินพี่น้องสิเอาไปคั้นส้มไว้กินเนาะพี่น้อง ว่าปลูกไว้หลายอยู่พี่น้องอยู่ทางอ่า วนบ้านก็มีเนาะ เลยสิมาถอนเอาโตนานอยู่หลุมนี่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยจังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวไผ่ในเด้อพี่น้อง ฝากอ่า กดติดตามแน่พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกปล่อยๆเนาะมื้อเช้านี่ก็จน จนสวยเนาะพี่น้องจึงหยุดเนาะ จนเข้าสู่หน้าหนาวแล้วพี่น้องก็ยังมีฝนตกเนาะพี่น้องปีนี้ฝนดีหลายพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ย ผักกาดอยู่ลุ่มนี่บ่บ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยใหญ่ปานใดตัวอยู่ลุ่มนี่พี่น้อง เพราะว่ามันบ่ค่อยงามเนาะ ฝุ่นก็ใส่หลายอยู่ดินมันแน่นพี่น้องเอ้ย ดินมันแน่นมันได้บ่ค่อยงามเนาะ อยู่ทั้งเอ่อข้างบนน่ะมันสิงามพี่น้องเพราะว่าปลูกใส่อันนั้น ปลูกใส่ถุงกระสอบเนาะพี่น้อง ตัวนั้นอีกอย่างก็เป็นดินที่สั่งมาเนาะพี่น้อง สั่งดินถุงมาปลูกพี่น้องเลยมันเลยงามเนาะ ตัวนี้บ่ค่อยงาม ก็ไปคั้นส้มพี่น้องผักกาดหินเนาะ คั้นส้มจังแซ่บ ถอนเอาซุ่มต้นใหญ่ๆมา กินกับลาบเนาะพี่น้องกินกับลาบกับก้อยพี่น้องเลยแซ่บ ผักกาดหินกินกับป่นเนาะ กินกับป่นกับลาบกับก้อย ดินมันจากแหนนมันได้บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง เอาพอแล้วเนาะพี่น้อง ได้เต็มกระคุพี่น้องเลย เอาไปหลายเดี๋ยวสิ กินบ่เบิดเนาะพี่น้องบัดคั้นส้มแล้วมันสิกินบ่เบิดพี่น้องเหลือแต่ซุ่มหน่อยมันเนาะ เพออยู่ลุ่มนี่มันบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องมันเป็นดินแหนนเนาะใส่ปุ๋ยเลยใส่ฝุ่นเลยเนาะพี่น้องมันยังบ่ค่อยงาม เดี๋ยวก็สิไปเก็บเอาอยู่ อยู่เอ่อข้างบ้านนี่เนาะพี่น้องโต๊ะที่ปลูกใส่นี้เนาะพี่น้องอยู่นี่เฮาก็ถอนไปแล้วพี่น้องเลยปลาไว้ต้นเดียวเนาะ เดี๋ยวสิไปเก็บเอาอยู่ข้างบนอีกพี่น้องเลย บรรยากาศยามแลงๆอยู่สวนพี่น้องเลย โอเคเนาะพี่น้องก็สิไปหาเกลือห่านก่อนพี่น้องเลย หาเกลือห่านแล้วก็สิขึ้นไป เก็บเอาอยู่อ่าข้างบนอีกผักกาดพี่น้องเลย บรรยากาศอยู่สวนต้นกล้วยต้นนี้ก็ใต้พายเนาะพี่น้อง ใบเหลืองเลยพี่น้องเลย รากมันเน่าบ่พี่น้องมันเลยตายพ่ายเนาะนี่เด้ ตายแต่ต้นเดียวนี่ทางเบื้องนี่ ต้นนี้บ่เป็นหยังเนาะเขียวอยู่ บรรยากาศอยู่สวนพี่น้อง แล้วก็อยู่ทางฝั่งเบื้องนั้นก็มีต้นใต้ไผ่อยู่เนาะ พี่น้องเดี๋ยวสิพาชมก่อนพี่น้องเลย พาย่างชมก่อน นี่พี่น้องอยู่นี่ประมาณสามต้นสี่ต้นมันตายไผ่เนาะ มันทอเครืออะไรพี่น้องแต่ว่ามันตายไผ่เนาะ มันเริ่มเป็นหน่วยแล้วนี่ก็ตายเนาะใบเหลือง ซุ่มนี่บ่เป็นหยังพี่น้องนี่เลย หมกม่วงก็กำลังถอดยอดเนาะพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ดอกนี่พี่น้องเลย นี่ สิเป็นดอกเลยพี่น้องเลย ถอดยอดใหม่นี่ ตัวนี้ก็เริ่มสิออกดอกแล้วพี่น้องเลย ม่วง แล้วก็มีต้นอ่ะ จักต้นยังลืมซื้อมันพี่น้องเลย นี่ลูกมันพี่น้องเลย อยู่สวนพี่น้องเลย บรรยากาศ บรรยากาศอยู่บ้านสวน กล้วยก็ตัดไปมือก่อนสามเครือเนาะพี่น้อง ซุ่มนี่ก็ปลามันแก่คักๆอย่างที่ตัดเนาะก็ยังเหลือหลายเครืออยู่ดอกพี่น้องเลย ต้นกระท่อนพี่น้อง ปีกว่าเนาะ ต้นบักใหญ่มันพี่น้องเลย ปีกว่า ถือว่างามอยู่ต้นใหญ่ นี่ก็ต้นใหญ่เลยพี่น้อง แตกยอดใหม่เนาะ ต้นกระท่อนหรือว่าหมักตองนั่นเองเนาะ พวกหวายพวกหยังก็เริ่มใหญ่เลยพี่น้องหวายก็ดีเนาะหวายก็มีเนาะ ตัวนี้ต้นมะพร้าวที่ตัดยอดมันพี่น้องมันกำลังแตกใหม่เนาะกำลังถอดยอดขึ้นมาใหม่พี่น้องเลย นี่เลย มะพร้าวเขางามเลยพี่น้องเลย กล้วยก็ยังเหลือหลายเครืออยู่พี่น้อง พี่ทางเบื้องพี่พี่น้องเลย แต่มันยังบ่ทันได้ตึงเนาะทันได้แก่ ก็เลยยังบ่ทันตัดพี่น้อง นี่เลย เครือบักใหญ่มัน ตัดไปเมื่อก่อนสามเครือเนาะพี่น้อง ตัดไปสามเครือ นี่ก็ยังหลายอยู่ดอกพี่น้องเลยยังหลายเครืออยู่เนาะอยู่ฝั่งนั่นอีกยังได้ประมาณสามสิบเครือเนาะ หรือยี่สิบกว่าเครือนี่แหละพี่น้องยี่สิบกว่าสามสิบนี่แหละนี่ก็ต้นกระท่อนพี่น้องบักใหญ่ล่ะ ต้นกระท่อนแล้วก็มีต้นมะไฟเนาะพี่น้องมะไฟสองต้นสามต้นเนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศอยู่สวนหญ้าก็เริ่มยาวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวประมาณกลางเดือนจังสิตัดพี่น้องให้มันยาวคักๆก่อน ตัวนี้ก็ต้นมะไฟพี่น้อง ต้นมะไฟ นี่ก็บักใหญ่แล้วพี่น้องเลย ตัวนี้ก็กล้วยกล้วยไข่เนาะ ปลูกใหม่พี่น้องเลย งามอยู่ กล้วยไข่ แล้วก็ มีหลายอย่างเนาะพี่น้องหวายก็มีหวายก็ใหญ่แล้วพี่น้องเลย นี่ หวายแล้วก็อยู่นี่เนาะ หวายก็ใหญ่แล้ว แหน่ยังบ่ทันเลี้ยงพี่น้องยังบ่ทันสั่งมาเนาะ ปล่อยน้ำออกขาเสือไว้เห็นเด้อพี่น้องกล้วยเครือนี่ก็ดี ปลามันแก่เต็มที่ก่อน นี่แหละพี่น้องบรรยากาศอยู่สวนพี่น้องเลย กล้วย ยังเหลือหลายเครือโตกำลังถอกใหม่ก็มีเนาะ บรรยากาศพี่น้องเลย อยู่สวนคือเก่าพี่น้อง แค่นให้เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวก็สิซอยต้นกล้วยให้ห่านเนาะพี่น้องเกลือห่าน เกลือห่านซอยต้นกล้วยให้มัน นี่ห่านครับพี่น้องเลย ไผ่ก็ออกดีพี่น้องไผ่เลี้ยงน้องเนาะ ออกหน่อหลายอยู่พี่น้อง เอาไปแกงเทื่อนึงนะพี่น้องนี่เห็นป่ะ นี่ ไผ่เลี้ยงน้องเพราะว่า หดน้ำมันตลอดเนาะพี่น้องมันก็เลยแตกพี่น้องแตกหน่อแตกแหนงหลายหน่ออยู่พี่น้องเลยนี่ พี่พี่ออกเต็มเลยพี่น้อง นี่ดิ แกงสบายเลยพี่น้องเลย แล้วก็อยู่พี่อีกเนาะ อยู่นี่ก็มีพี่น้องอยู่นี่ก็ออกแล้วก็อยู่พุ่นเนาะ ออกหน่อออกย่างเต็มเลยพี่น้องเลย ปลูกพอได้ อยู่ได้กินย้อนอยู่พี่น้องเลย พอได้แกงหนาแรงเนาะ บรรยากาศพี่น้องเลย เกลือห่านก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็เกลือห่านแล้วแหล้วพี่น้องเลย ก็สิขึ้นไปเก็บอ่าผักอยู่ข้างบนอีกเนาะ เก็บอีกจักหน่อยพี่น้องเลย ขันหลายก็เดี๋ยวก็กินบ่เบิดอีกพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศอยู่สวนพี่น้องเลย ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้อง จักสิถ่ายอีหยังพี่น้องค่าเวียกแน่เนาะ ค่าอ่าถากหญ้าเสียหญ้าแน่พี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้ถ่าย พี่น้องบนบ้านเนาะ พี่ตีถือขู่มาพี่ตี มาเก็บผัก นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะมาเก็บผักกาดอยู่นี่อีกจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่ก็เก็บไปสองเทื่อแล้วพี่น้องเลย งามอยู่พี่น้องข้างบนนี่เนาะ นี่เลย เบิ่งทั้งเทิงก็กำลังงามพี่น้องเลย โอ้ เทิงๆแล้วมันสิงามแน่พี่น้องเพราะว่าปลูกใส่อันนี้เนาะ มันงาม ใส่ฝุ่นใส่หยังก็ง่ายพี่น้องเอ้ย นี่เลย ใบบักไงบักไงมันสิเก็บไปคั้นส้มพี่น้องเลย ปลูกพอได้กินเนาะ นี่ทอนไปสองรอบแล้วพี่น้อง เอาไปสองรอบแล้วเนาะ แล้วก็ตัวนี้เตยหอมเนาะปลูกใหม่กำลังเริ่มงามแล้วก็มี ผักขะแยงก็เลยปลูกใส่อันนี้เนาะ ผักขะแยง นี่กำลังงามๆเลย ใบบักใหญ่มันตะกะแตนมันกินบางใบก็เหียนแน่เนาะ ตะกะแตนมันมัก มันนาหลายพี่น้อง ถอนออกน้ำเนาะ มันนาหลายมันงำกันพี่น้องเลย ถอนออกไปขันสม เทิงๆนี่งามดีพี่น้อง มันจะเหี่ยวเนาะเพราะว่าบ่ได้รดน้ำมันมื้อเช้านี่พี่น้องเลย มันได้จะเหี่ยว ไปขันสม พี่น้องเลย ไปไว้คั้นสมสมผักกาด เบิ่งเอาเลยพี่น้องครับ ไปขัดสม เอาไว้หลายๆมันก็งำกันเนาะ ตอนเอาไปกินน้ำพี่น้องเลย เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอา ปุ๋ยมาใส่เนาะพี่น้องเอาฝุ่นเนาะ ฝุ่นขี้ไก่พี่น้องใส่ฝุ่นขี้ไก่ขี้ห่านเนาะ
หมูของเฮา ไปตองให้แม่บอก
บ่ได้เอามาเด้อลืม งามเลยพี่น้อง กินกับเอ่อก้อยเนาะ กับก้อยกับลาบกับป่นเนาะ แซ่บเลย
พี่ย่างมาทางท้องพี่ใต้ ย่างมาทางหลังของท้อง แม่ไปไว้บ่กินหลายสิ จะพ้องปั๊มต้นกล้วยมาเนี่ยหนูลงไปทาง ไปต่อให้แม่ไป อืม ตัวพ้องปั๊มหานะ อืม ถือมันเป็นกลางเลยเอาตัวดีๆเด้อ ไปต้องนะ มันนั่นก็ได้มันสีเหลืองกับยาง
โอ้งามเลยพี่น้องเลย กำลัง พอกินเนาะพี่น้อง
แม่สีห้อกับกลัวแบบนี้กินมันได้อยู่
ใหญ่ร้ายมันก็บ่แซ่บพี่น้องเลย ซ้ำนี้แหละพอดีพี่น้อง พอดีคิดได้ซ้ำนี้ นี่พี่น้อง เต็มกระคุแล้วเนาะ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้จบไว้เพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เก็บพอแล้วเนาะพี่น้องเต็มกระคุแล้ว ผักกาดก็งามดีพี่น้องเลย คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเลยคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องเลย เพิ่งพี่น้องตอนนั้นแห้งงามเนาะ เดี๋ยวสิเอานะมาใส่อยู่ เอา พวกขี้ห่านขี้ไก่มาใส่ มืออื่นเนาะ โอเคพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศอยู่บ้านสวนพี่น้องเลย บรรยากาศ แดดอ่อนๆยามแลงพี่น้องลมพัดวีวีเนาะ